พืชต่างถิ่นรุกรานนะครับ โอ้โหชนิดนี้นะครับถ้าได้เกิดที่ไหนเนี่ยถ้าปล่อยปละละเลยนะครับ ใช้คำว่าชิบหายไวป่วงเลยแล้วกันนะครับถ้าได้ ขึ้นคลุมต้นไม้ต้นไหนเนี่ยถึงตายได้เลยนะครับ มันขยายพันธุ์เร็วมากนะครับ ที่สวนผมเนี่ยเริ่มมีมาเกิด เท่าที่เห็นเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ได้กระจายพันธุ์ ในสวนผมเยอะเท่าไหร่เพราะว่าผมเจอที่ไหนผมก็จะถอนออกตลอดนะครับ ต้นขี้ไก่ย่านนะครับ ขี้ไก่ย่านก็คือย่านก็คือเถาเป็นเถานี่แหละ นะครับ เนี่ยผมต้องคอยเอาออกแบบ คือเถาของเขาเลื้อยไปตรงไหนมันจะแตกรากไปกับพื้นดินนะผมต้องค่อยๆเอาออกให้ทุกป้องมันเลยอะ อย่าให้ขาดติดดินถ้าขาดติดดินมันก็จะเกิดใหม่นะครับ ดูดิตัวนี้ มันก็โยนไปที่แห้งๆนะครับเดี๋ยวมันแห้งตายเอง บางทีก็เอาพาดกิ่งไม้ไว้นะครับนี่มันขึ้นมาเนี่ย ในสวนผมไม่มีต้นใหญ่มันนะครับไม่มีต้นที่ออกดอกนะครับ มันเป็นเมล็ดที่ปลิวมาจากสวนข้างเคียงนะครับ มีสวนยาง ด้านข้างเคียงด้าน นู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นมีสวนยางแล้วก็เขาก็ปล่อยปละละเลยนะครับมันก็ขึ้นตามร่องน้ำตาม สุมทุม ต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นยางพาราเขานะครับที่เขาปล่อยรกไว้นะครับ แล้วมันก็ออกดอกนะครับดอกสีขาวๆเหมือนดอกสาบเสือนะครับโอ้โหต้นนึงเนี่ยผมว่าเป็นล้านๆเมล็ดเลยนะ แล้วก็ลอยฟุ้งไปกับอากาศนะครับ ที่สวนผมเนี่ยมันชอบจะเกิดตามร่องน้ำชื้นๆแบบนี้แหละช่วงฤดูแล้งเนี่ยจะมาเจอต้นมันได้ง่ายนะครับพอเจอผมก็จะถอนๆออก ขี้ไก่ย่านนะครับ <coughs> ก็เขาบอกว่ามันมาจาก อเมริกาใต้นะครับแต่ว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันกระจายมาอย่างไรนะครับ ติดมากับขานกหรือเปล่า <laughs> หรือว่าติดมากับเครื่องบินหรือว่าน่าจะเมล็ดพันธุ์กระจายมาอย่างไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ดูดิ เนี่ยมันขึ้นต้นไม้นี่ผมก็ถอนออก ส่วนหนึ่งละ <coughs> เนี่ยต้นเล็กๆมันนะครับ ถอนรากถอนโคนมันก่อน มันขึ้นมา เดี๋ยวจะกลายเป็นภาระนะครับ ดูดิมันขึ้นตรงนี้อีกเถาหนึ่ง ค่อยๆเอามันออกไป เนี่ยข้อมันตรงเนี้ย ถ้ามันได้สัมผัสพื้นดินตรงไหนมันแตกรากใหม่เลยนะครับ อันตรายมาก <coughs> ค่อยๆดึงมันขึ้นมา แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับที่สวนผม ก็เจอที่ไหนเราก็จะจัดการมันแบบนี้แหละ ตัวนี้เอา พาดไว้บน ต้นไม้แล้วกัน แต่ถ้าปล่อยปละละเลยนะครับโอ้โหถ้ามันได้ เป็นเครือใหญ่แล้วก็ขึ้นปกคลุมต้นไม้นี่โอ้โหสวยเลยเอาออกยากเลยนะครับ โอ้กระจายพันธุ์เร็ว ดูต้นไม้นะครับเนี่ย มันปลูกแทนเราละ เราไม่ต้องปลูกเองเลยต้น ฝรั่งขี้นกนะครับเกิดเองตามธรรมชาติน่าจะนกกินมาหรือว่าเมล็ดมัน ร่วงหล่นลงปลิวมากับน้ำพัดพามาหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินดูแถบนี้นะครับว่ามันมี อีกหรือเปล่า ต้นขี้ไก่ย่าน ถ้าเป็นอย่างตำลึงอะพอว่าเนาะ <coughs> พอได้เก็บไปใส่ทอดคงทอดไข่ได้เนี่ยแบบตำลึงแบบเนี้ยเห็นไหม ใบงามๆนะครับว่าแล้วจะเก็บตำลึงต่อสักหน่อย เดี๋ยวขอเช็คต้นขี้ไก่ย่านนี้ก่อนตามร่องน้ำนะครับ <coughs> ถือว่าเป็น ต้นพืชที่อันตรายอยู่นะขี้ไก่ย่านเนี่ย มันขึ้นคลุมต้นไม้เนี่ยตายได้เลยนะครับมันหนาทึบมากเวลามันขึ้นคลุมต้นไม้ได้เนี่ย ก็ไปสำรวจสวนท่านดีๆนะครับ สวนท่านไหนมีก็อย่าปล่อยปละละเลยนะครับมันจะเป็นภาระ เป็นงานหนักเลยแหละสำหรับกำจัดมันนะครับ อย่างของผมเนี่ยโอ้โห ถ้าต้นไม้โตแบบนี้แล้วมันขึ้นคลุมเนี่ย โอ้โหมันก็จะกำจัดยากนะผมว่านะ เมล็ดมันยิ่งกระจายไปเยอะทีนี้ถ้ามันได้เป็นติดเมล็ดติดพันธุ์แล้วนะครับ <coughs> บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้นะครับเช้าๆอากาศดี เดินเล่นรอบๆสวนนะครับ ดูก่อนโซนนี้มีอีกไหม โซนนี้ก็ออกไปหลายต้นแล้วนะครับ <coughs> ก็เช้าๆแบบนี้นะครับผมก็เดินดูต้นไม้ไปด้วยเอาเถาวัลย์ออกให้เข้าไปด้วยนะครับต้นไม้ต้นไหนเถาวัลย์ขึ้นมัน ดูเถาวัลย์ดูนั่นดูนี่ไปด้วยนะครับ <coughs> คลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คงประมาณนี้แหละพามาดู วัชพืชที่น่ากลัวนะครับ <laughs> จริงๆมันก็น่าจะมีประโยชน์ของมันอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าอย่าให้มันกระจายพันธุ์เลยในสวนเรานะครับ มันเป็นต่างถิ่นแล้วก็มันเป็นพิษเป็นภัยกับไม้อื่นด้วยนะครับแล้วมันก็ขยายพันธุ์เร็วเนาะ เช็คในสวนท่านดีๆนะครับถ้ามีก็ รีบเอาออกนะครับจะเป็นการดีมากเลย